เอ้ามาดูนะครับว่า วัยรุ่น สมัยนี้นะ เขาแต่งรถยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น Mazda สอง ที่เพิ่งเอาเข้ามานะ ก็คงน่าจะเป็น รถวัยรุ่นสุดแล้วนะ ในเต็นท์ นะครับ เพราะว่า คันอื่นก็ เป็นกระบะหมด <laughs> นี่ดูจะล้อก่อน ล้อมันจะปิ้นๆหน่อยๆนะ สำหรับรถวัยรุ่นสมัยนี้นะ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แพงนะ แม็กนี่เป็น Project D นะ Lenso Project D นะครับ รุ่นรุ่น ประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว แต่ว่าแม็กดูสภาพใหม่กิฟเลยอะนะครับ ก็คงเปลี่ยนมาไม่นาน ยางก็ค่อนข้างใหม่นะ ไม่เกินปี นะครับ ฮันกุก ฮันกุกดูขนาดกันหน่อยนะ ขนาดไอ้ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า นะครับ หน้าหลังไม่เท่ากันเหรอ เดี๋ยวไปดูล้อหน้าหน่อย ดูล้อหน้าหน่อย เอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากัน ใช่ป่ะ ล้อหน้านะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้า สิบห้า นะครับ เป็นฮันกุก เวนตัส วี สอง นะ ก็แม็กยางค่อนข้างใหม่อยู่นะ ก็จะมีปิ้นๆนิดๆนะ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเรื่องโอนนะ เดี๋ยวเราจัดการให้ได้ มาดูข้างในกันดีกว่า นะของแต่งมีอะไรบ้าง นี่ เดี๋ยวสตาร์ทรถหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรนะ คันเร่งไฟฟ้า นะครับ คันเร่งไฟฟ้านี่ไม่น่าแพง นะครับ ไม่กี่พันนะ ฝาก็ดีเร่งดีขึ้นหน่อยนึง นะครับ ข้างในก็เดิมๆไม่มีอะไรนะพวงมงพวงมาลัย เบาะสีแดง <laughs> คาดว่าน่าจะเจ้าของเก่าน่าจะเป็นสาวๆนะ แล้วก็มีเกวัต อันนี้ขึ้นมา เกวัตนี่ก็ตัวพันกว่าบาทพันแปดมั้ง Lazada มีอยู่ ลดอยู่ด้วยราคาลดอยู่ นะ เนี่ยของแต่งเขาจะแต่งแต่งกันประมาณเนี้ย นะครับ มีอะไรอีก นะ ก็แต่งกันประมาณนี้แหละแต่งกันไม่เยอะ นะครับ แม็กยาง เท่านั้นเอง